คำถามเดียวกันหมดเลย ที่เหลือคิดไว้ ดีนะกูไม่เริ่มที่ไหนอ่ะ เอางี้ให้พี่แปนก่อนให้ซ้ายขวาคิดก่อนเขามีอ่ะพี่แปนก่อนเจอพี่ครั้งแรกเลยที่เจอแล้วรู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้มั้ง
ครับผมเจอพีคครั้งแรกนะครับไปยังจำได้ว่าเป็นวันที่เวิร์กช็อปร้องเพลงใช่ไหม ก็พีคก็เดินเข้ามา มาทำอะไร ไม่รู้ รู้แค่พีคเดินเข้ามาในห้องแล้วแบบเราก็เห็นหน้าพีคก็คิดว่าเด็กคนนี้น่ารักดีครับ
อ่ะอย่ากรีดนาน ให้เวลาน้อยอ่ะต่อเลย
แต่รู้สึกว่าวันแรกไม่ได้คุยกันคุยแค่สวัสดีลาก่อนใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆคุยกับพีคมากขึ้นครับแล้วก็สนิทกันครับจะเป็นน้องที่รักครับผมขอบคุณครับ
อ่า โอเค อ่ะในฐานะที่ บีมอ่ะตอบเลยให้คิดนานละตอบคนอื่นด้วย
ถามว่าอะไรครับ
เดี๋ยวบีมแป๊บนึงนะพี่ไนท์ตอบหลังสุดเนี่ยมันต้อง work นะเว้ย อ่ะ พี่บีมโอ้โห ไม่เปิด ดังแล้วดังแล้ว อ่ะพี่บีมตอบก่อนพี่บีมตอบก่อน ถามว่าเจอ นี่มันลืมจริงๆเหรอวะ เจอพี่พีครั้งแรก ไม่เอาที่โรงเรียนนะคือตอนที่มาเจอรู้ว่าต้องมาเล่นละครด้วยกันรู้สึกยังไงมั้ง
คือบิมไม่เคยเจอพี่พีคที่โรงเรียนเลยอะ
จริงไหม
ก็เจอครั้งแรกก็ คลาสร้องเพลงครับแต่พี่พีคมานั่งเฉยๆยังไม่ได้ร้องเพลง ก็คุ้นๆหน้านะเหมือนเคยเห็นกันมาก่อน
ตอนนั้นได้คุยกันไหมว่าเป็นเด็กอัสสัมเหมือนกัน รู้หรือยังว่าเนี่ยเด็กอัสสัมเหมือนกัน ขอโทษครับที่ถามคำถามยากขนาดนี้
อ่า
ต่อ
คือตอนนั้น มันก็นานมากแล้ว
อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวให้คิดต่ออีกนิดนึง พี่นายครับอ่ะ